วีรพลฟาร์ม ฟาร์มหนูนาขุขันธ์ หนู หมดเหลือแต่หนูเล็ก ไม่มีหนูจะขาย หมดหมดรุ่นขาย เหลือแต่หนูเล็กๆขนาดนี้ ยังขายไม่ได้ ตัวนี้ตัวผู้ ชุดนี้ชุดตัวผู้ ก็ดูสวยๆดีเหมือนกัน ประมาณ เดือนเมษา จะขายได้ วีรพลฟาร์มหนูนา เพราะว่าฟาร์มไม่ได้ใหญ่ไม่โตอะไร มีบ่ออยู่หกสิบบ่อ ไม่ทันขายไม่พอขาย โตไม่ทันครับวีรพลฟาร์มหนูนาขุขันธ์ ก็อยากแชร์ให้เพื่อนๆดู ว่าหนูมันหมดจริงๆ เหลืออยู่ มีแต่หนูเล็กครับ ครับสวัสดีครับ